เอาเลยครับผมทุกคนกลับมาในการ test แคลนเมอร์รอบที่ 2 นะ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเรา test ไปนะครับ รู้สึกว่าจะเจอโปรนะ แต่ในรอบนี้เนี่ยเราเหมือนจะคัดแล้วนะครับ บอกเลยว่ามี rank Grand ด้วยนะทุกคนนะ นี่นะครับผมชิมอน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น rank แดงนะครับ ระดับ 5 ดาวขึ้นเลยนะ บอกเลยว่าเกมน่าจะตึงแบบตึงแน่นอนนะครับ ตึงแบบเปียๆนะครับผมป้าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม ห้องแรกของวันนี้นะครับ วันที่2วันที่ 26 เดือนที่ 8 นะครับ หรือว่าเดือนสิงหานั่นเองเผื่อใครแบบไม่รู้กฎนะครับกฎเราก็คือติดที่ 1 ใน 3 นะครับผมให้ได้ประมาณ 7 kill ขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่า test ผ่านนะ แต่ต้องมีบัตรเปลี่ยนชื่อนะ ถ้าใครแบบว่าอยู่ rank แบบไม่ถึง master เนี่ยก็เข้าสาขา 1 นะ ใครอยู่แบบว่า rank เกิน master ไปก็เข้าสาขา 2 ครับ เบอร์ 32 โปรเอาดี 32 โปรหรือเปล่าเนี่ย ไหนรอดูจับกล้องเลย แหมน่าจะเป็นแผนการใช่ไหม จะให้พี่ดูว่าโปรไง จะได้แบบจับกล้อง ชัวร์เลยตรงนี้ ด้านบนเหมือนจะยิงกันครับ เอาแล้วยังไง น้องเขากำลังฟาร์มไหมครับ ด้านบนใส่กันแบบยึบยับยึบยับมากเลย ลองแพนกล้องไปดิ อยู่ตรงไหนกันเอ่ย นี่ไงครับ iPhone X 2ควงครับ และไม่รู้ด้วยนะว่าด้านหลังมีนะครับ iPhone อาจจะล่วงได้นะในตอนนี้นะ เพราะว่าหลังก็เข้านะครับ หน้าก็มีด้านบนยิงมา เอ้าเหมือนจะตายแล้วปะน่ะทำไมมีกล่องศพกับรูปไปวอขึ้น น่าจะเดสมอลเล่แล้วตัวน่ะ ไม่น่าจะรอดแล้วครับแล้วเหมือนจะมีตัวโดดด้านบน แบบนี้เหมือนจะเกิดใหม่ซะด้วย แล้วเปิดไปโดนหัว ขอเพชรเดียเรียบร้อย เก็บมาได้2 kill iPhone X 2ขวบกระโดดดึ๊บแต่มีคนวิ่งเข้าหลังนะ มีคนวิ่งเข้าหลัง iPhone ฟังเสียงอยู่ เหมือนจะอยู่ฝั่งตู้ชุบนะครับ นี่ไง เหมือนจะเจอแล้ว ยังไง วางไม่รู้ด้วยว่าเขาอยู่ตรงรถ แล้วเหมือนจะวิ่งถอยก่อนนะครับ ไม่สู้ iPhone X 2ควงบอก ไม่อยากสู้จริงๆ เอาแล้วโอริโอก็อดครับผม ซุ่มเงียบเก็บไป2 kill เอาแล้วได้ปืนค่ะทำไมลงสีแบบดูเดือดมากเลยนะ แต่แบบไม่ได้ยิงกันเลยอ่ะ เอาจริง คนลงเยอะมาก แต่ไม่ค่อยได้ยิงกันนะทุกคน จบละ โอ้โห เปิดวงแรกไปปิดชุบชีวิตคือหมดเวลาแล้วนะครับ เหลือประมาณ 40 คนนะที่เหลืออยู่ในตอนนี้นะครับ 39 คนแล้ว โอ้โห ลุงโจ้เก็บทางด้านของโซโลมาได้ครับด้านล่างมีตัวขี่รถมา แต่น่าจะปล่อยก่อนนะ ส่วนน้องแมวเป้าตอนนี้ก็แคมป์บนหลังคาไว้ก่อนครับ แล้วเบอร์ 2ครับ ตรงหอดูดาวเหมือนจะมีตัวหรือเปล่า อุ้ยเป็น skin สายฟรีเลยนะ เป็นสกาแล้วก็ปืนลูกซองสายฟรีเปล่าวะ หรือว่ามันเป็นเซตฉลาม และด้านบนครับ โอ้โห แล้วฆ่าไป4ตัวแล้วว่ะฉลาม เดี๋ยวเราต้องมาจับน้องคนนี้บ่อยๆแล้ว คนเหลือ 32 คนแล้วครับ ไวมากเลย แล้วตรงพีครับ ด้านบนมี1ตัวครับ แล้วเหมือนจะเห็นเราเปิดไปโดนหัวครับ ขาดแค่ไม่กี่เม็ดเท่านั้น โอ้โหแต่ไม่ได้ แล้วเหมือนจะมีโคโน่มาหรือเปล่า ด้านบนน่าจะเป็นน้องแมวเป้านะตรงนี้ โอ้จริงด้วยครับ ไม่มีโคโน่ครับผม แต่มีไอ้วอ แล้วปืนยิง ice wall ครับเพื่อให้เลือดแบบเด้งเข้าตัวเองนะเป็น skill ของโนรีนะครับและดิวครับโดนเปิดมาเลือดเหลือไป58โอ้โหและเวกเตอร์คู่ซะด้วยครับแบบนี้ต้องเล่นระยะสู้นิดนึงนะ ระยะใกล้อาจจะสู้ไม่ได้และจะปาดหรือเปล่าแม็กซิบและโดนปืนลูกซองมาแต่สกายเลยจ่อไปและยิงกดมาครับและได้หรือเปล่าและขาดไม่กี่เม็ดโอ้โหเลยเรียบร้อยเจอทางด้านของซอนเก็บไป อ้าว และโดนภูชามาหลอยหลังก่อนฟาร์มาเก็บไปตรงนี้3 kill แล้วฮะและสาวของเราครับผมปลายจะพับจออันนี้แคนพับจอปะเนี่ยใช่ไหมผมก็ไม่รู้ว่าแคนพับจอจริงหรือเปล่าทุกคนต้องช่วยดูนะโอ้แล้วสาวเข้าไป3ตัวว่ะเอาเรื่องอยู่นะอุ้ยแล้ววงแรกกำลังจะบีบคนเหลือ25คนแล้วเกมต่อไปต้องขอตึงๆกว่านี้อีก และลุงโจครับตรงนี้ครับ XM8 ยิงกดไปครับแต่ฝั่งนั้นบนเหมือนจะบล็อกไอวอลไม่ได้และแมวเป้าโดนทางด้านของปลายฟ้าเก็บไปครับและทัศยะ เดินดันขึ้นมาเลย เบี่ยงซ้ายมาก่อน เหมือนจะไม่เห็นครับไปไหนแล้ววะ เหมือนจะหาย ลุงโจ ไม่ใช่คนนะครับน่าจะเป็นฟันมายูนิคอร์นและเนียนด้วยไง แล้วมีโดนมาครับและด้านหน้าเห็นแล้วครับสโคปเข้าไปตรงนี้แล้วเหมือนจะคนละตัวด้วยครับเพราะว่าคนละไอวอลวิลโดนเปิดหัวมาอุ้ยจะดาวหรือเปล่า ต้องพันยานะครับโดนเปิดมาขนาดนี้อ้าวไอโฟนครับไปเก็บใครมาได้อะตรงนั้นน่ะเกินเบอร์ โอ้ยแล้วโดนเปิดหัวระวังหัวหลุดนะครับ และลุงโจทัศยะไปฝั่งนั้นหน้า ยังไงครับต่างคนต่างเป็นทัศยะอุ้ยได้โดนเปิดเรียบร้อยครับนอกดาวแต่มีเข็มชุบอยู่และฉีดยาขึ้นหรือเปล่าอุ้ยแล้วเกือบจะขึ้นแต่ไม่ทัน แล้วก็ไอ้น้องพี่ขอและโดนเปิดมาครับบอยวอลไปก่อนครับแล้วเหมือนจะมาจากนั้นมนครับแล้วเห็นหรือยัง จังหวะนี้เราเหมือนจะม้วนตัวก่อนวีเอ็กแปดเหมือนกันเลยนะ XM8 คนก็เล่นเยอะเนี่ยธรรมดาที่ไหน ยังไงกระต่ายข้างโอ๊ยแล้วลงมาแล้วเปิดไปก่อนตรงนี้แล้วมีโทก้อนแล้วปาดมาอุ้ยแล้วปาดไม่โดนแล้วขาดอุ้ยอีกไม่กี่เม็ดและรี magazine มาและโดนหัวไปหนึ่งทีแล้วเหมือนจะมีตัวมาแจมแล้วปิดในวอลก่อนแล้วปิดทันหรือเปล่าแล้วพันยาอยู่เลือดหายไปครึ่งหลอดยังไงด้านหน้ามาโดนปาดเรียบร้อยครับรีเลือดไม่ทันถึงจะพันยาแล้วแต่ก็ต้องแบบใช้เวลาในการรีเลือดนานนิดนึงนะทุกคน โอ้ยแล้วไปจะพับจอ5 kill แล้วหรือว่านี่จะเป็นสาวคนแรกที่จะผ่าน test clan ของเรา AW มาแล้วกับโทก้อนแล้วเหมือนจะมีคนปาระเบิดเขียวละลายวอลมาด้านหน้าวงบีบฝั่งพีกับโรงงานนะแล้วก็หอนาฬิกาแล้วก็โพชิโนะนะครับเกมนี้เหมือนจะเห็นอยู่นะแต่ก็แบบทรงๆกันไว้อยู่ครับมาด้านหน้ามาแล้ว ยังไงเดินไม่ออกสะบัดไม่ถูกอ่ะแล้วเห็นละอุ้ย แล้วเหมือนเขาจะไม่เห็น อุ้ยเกือบโดน เม็ดเดียวเท่านั้น และนั่งอุ้ย และสเต็ปโคตรดี และไอวอดันไปเลยครับตรงนี้ครับกระโดดขึ้นห่วงยาง แต่มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้จริงๆด้วยอุ้ยจะกระโดดขึ้นได้น่าจะเสร็จครับ และกดล็อกไปแล้วปาดมาตรงนี้ ขอแค่ไม่กี่เม็ดเท่านั้นม้วนอยู่ครับโมโคติด mark ไว้ให้ดู ฮึบโอ้โหเรียบร้อยลาเซอร์ตัวตึงโดนเก็บไป แล้วก็ซ้ำเก็บ kill ไปตรงนี้ครับ6 kill ขาดแค่1 kill เท่านั้นจะผ่านเข้า clan โอ้โห แต่ต้องติดที่1ใน3นะครับ และทางด้านของไอ้ภูครับเก็บไปได้ครับและตรงนี้มีตัวครับอุ้ยและไอ้วออย่างไว อยากจะถามว่าเป็นสาวจริงหรือสาวเทียมแบบนี้ หรือว่าให้แฟนเล่นให้ เรียบร้อย7 kill แล้ว ที่1ใน3เท่านั้นวะ อุ้ยคนนี้ก็7 kill แล้วนี่หว่าอ้าวและทางด้านของเสือโคมครับระเบิดมาครับปลาฉลามของเราน้องเบอร์2จะปราบน้องปลายฟ้าได้หรือเปล่า และมีระเบิดอยู่ครับเตรียมที่จะหน่วงปึ๊บเป็นคนไม่ใช้ skill ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมทุกคนไม่มีแบบ skill กดใช้นะครับส่วนใหญ่จะเป็น skill แบบ skill ไม่เน้นกดอ่ะเอา ปาดไปไอวอก่อนเอาว่ะโดนว่ะ ตอนนี้โดนอยู่ เอาเรียบร้อยโอ้โห แล้วเจอทางด้านของเสือโคมเก็บไปปลาฉลามของเรานั่นเอง8 kill ครับปลายฟ้าโดนตัดตอนนี้เนี่ยมี2คนนะที่จะได้ลุ้นนะครับก็จะมีน้องภูนักชานะครับ แล้วภูเหมือนจะขี่รถมาแคมป์แต่เหมือนจะเจอตัว และน้องน้ำโซแซดครับอยู่ตรงไหนและตรงภูครับไอวอลมาก่อนทางด้านของจีน็อก เฮ้ยวันนี้เป็นพี่จีโน่หรือเปล่าเนี่ย ไม่มีใครเดินใกล้แบบจะเจอกันเลยนะครับและด้านบนเหมือนจะเห็นแล้วครับ PK Bear เอาแล้วภูโดนเปิดมาตรงนี้บอกไอวอลไว้ก่อน น่าจะปาดมาจากฝั่งด้านหน้าหรือเปล่าโอ้ยได้แล้วด้านหลังก็มีไอวอลครับปิดไว้เลย ภูยังไงระเบิดหน่วงไปครับระเบิดปาไปก่อนปึ้มอุ้ยเกือบโดนนิดเดียวจริงๆนิดเดียวแบบจะจัดเลย ตอนนี้ก็แบบมีคนลุ้น2คนเลยนะก็จะมีทางด้านของน้องภูแล้วก็ น้องเสือคมนะครับและเสือคมครับโดนเปิดซ้ายมาก่อนตรงนี้แล้วพีเคเหมือนจะเก็บทางด้านของเทลก็อตไปได้ใช่ป่าวะ เสือโคมครับอุ้ยเลยโดนระเบิดบล็อกมาไอวอฮึบยังไง แล้วปาดเฮ้ย แล้วหัวให้ไปแบบเน้นๆด้านหน้ามาอีกครับ9 kill แล้วเสือโคมเรา โอ้แล้วปาดดับฝันเก็บทางด้านของน้องภูไปได้แล้วคนที่แบบลุ้นคนเดียวก็คือน้องเสือคมครับ ติดที่1ใน3เท่านั้น หวังว่าน้องชายจะมีบัตรเปลี่ยนชื่อใช่ไหมเปิดไปแต่ไม่ได้ ผลสุดท้ายแล้วนะ ปึ๊บไอวอลมาก่อนครับ ถ้าเก็บคนนี้ได้ก็ถือว่าเข้าแคนนะ แต่ถ้าไม่มีบัตรต้องใช้เวลานะประมาณ3วันนะครับในการเปลี่ยนชื่อแล้วปาดมาตรงนี้ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เอ้ย เอ้ยเรียบร้อยไม่ เฮ้ย ห่างแค่เพียงเอื้อมมือโอ้โห ได้ที่4ครับผม เลยเกือบได้เข้าไงเสือโคมเราโอ้โหเรียบร้อยครับโดนปาดมาเมื่อกี้ระยะไกลไปหน่อยครับอุ้ยคนนี้ก็แบบซองไม่มี skin เหมือนกันอุ้ยด้านบนนี่ไงยิงกันแล้วน้องน้ำครับเหมือนจะเจอทางด้านของ ปาดดับฝันไก่เนี่ยและหลังเข้านะทางด้านของน้องน้ำแซดเหมือนจะยังไม่รู้และระเบิดละลายวอลมาก่อนครับ ดันเลยหรือเปล่าบล็อกไอวอลมาฝั่งหน้าก่อนครับ และจีนอเข้าหลังแล้วนะจีนอเข้าหลังแล้วนะแล้วเปิดไปแต่ยังไม่โดนครับ ปืนอาร์คไม่โดนระยะนี้ และเกือบได้นะเมื่อกี้ และพีจีครับหยอดไปก่อนเลยตรงนี้โอ้ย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 ไอวอ อุ้ยด้านหน้าครับใส่กันแล้วครับซองยาวจากทางด้านของปาดดับฝันไก่ครับ เชื่ออันยากเหลือเกินนะเอาเบอร์39แล้วกันหมายเลข39แล้วกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับน้ำแซดเก็บไปแล้วเหลือแค่2คนเท่านั้นหมายเลข8กับหมายเลข19เรียบร้อยหมายเลข8เก็บไป9 kill แล้ว9 kill ก็ไม่ผ่านอ่ะน้องชายต้องแบบติดที่1ใน3นะโอเคครับผมเกมแรกก็ไม่มีใครที่ผ่านแคนเราไปได้นะครับสงสัยจะตึงเกินต้านไง พี่บอกแล้วมันตึงเกินต้านแคนเมอร์เดี๋ยวเราจะไปต่อในเกมที่2กันนะครับก็จะสร้างเป็นทะเลทรายแล้วกันนะ เอาละครับผมทุกคนในรอบนี้บอกเลยว่ามี rank Grand ทั้งหมดประมาณ3คนเลยนะเริ่มจากคนแรกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของซานเมอร์นะครับซานเมอร์อยู่ไหนวะ นี่นะครับผมก็คือน้องคนนี้นะครับ rank Grand ของเรานะครับผม แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยก็จะเป็นโคบี้คิมอนอันนี้ก็ rank Grand เหมือนกัน Grandmaster นะครับ แล้วก็คนนึงก็คือ TP Not God นะครับ Grandmaster เหมือนกันแล้วปลาฉลามของเราไงน้องเสี่ยวคมคนเมื่อกี้นะที่แบบว่าเกือบจะได้เข้า clan นะครับห่างแค่แบบเพียงเอื้อมมือจริงๆเว้ยลงการตรงนี้ครับโอริโอลงไปก่อนทางด้านของซูโคนะ MNJ TV โล8โอ้โหมาทุกช่องเลยไม่ว่าจะเป็นช่องพี่เนมกับช่องของโล8มาหมดเลย เอาสุดจริงซานครับลงตรงนี้ก่อนแล้วเหมือนจะได้ใส่กันนะแถวๆตรงแท่นเนี่ยไม่น่าจะได้แบบหลีกเลี่ยงนะครับผมทุกคน แล้วเหมือนจะเห็นแล้วครับยังไงแม็กเซเว่น1,000 เมตรแล้วเปิดไปก่อนตรงนี้ M14 มันสามารถยิงรัวๆได้แล้วนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ แต่เหมือนน้องเขาจะเผลอกดย้ำๆ ไปไหนแล้ว อุ้ยเกือบโดน มันสามารถยิงอุ้ยแล้วหลังมาชิบหายและปาดอุ้ยไอ้วะเรียบร้อยครับทางด้านของโปรตัวกาดครับโดนเปิดมาก่อนแต่บอยวอไว้ทันแล้วพันยามาเลยแบบนี้โอ้และส้มตำโจโจไปเก็บใครไม่ได้เนี่ยเอาแล้วครับทางด้านของพีแทนนอตกอนไปเก็บทางด้านของตัวซ่ามา เฮ้ยโคกมาตบบอดเก็บไปอีก1 kill แล้วซานเหมือนจะเก็บทางด้านของโมชิไปได้ใช่ป่าวะ เอาแล้วซานเก็บมาได้2 kill ครับตรงนี้ แล้วผมมีอะไรครับแล้วเหมือนจะเจอตัวด้านหน้าแล้วครับแล้วเวกเตอร์ไม่ใช่เวกเตอร์นี่มัน UMP แล้วปาดเข้าไปครับแล้วโดนเปิดมาตรงนี้เหมือนจะเป็นทางด้านของ P เรียบร้อย PT not God จริงๆด้วย4 kill เมืองเดียว และทางด้านของซานครับไอวอจ่อไปแล้วเรียบร้อยแล้วจะขึ้นเลยหรือเปล่า ชุบชีวิตเหมือนจะหมดเวลาหรือเปล่าครับไม่อยากจะเสี่ยง ดูจากทรงละ ไม่น่าที่จะเสี่ยงเข้าไปนะถ้าเสี่ยงเข้าไปเนี่ยน่าจะไม่รอดนะครับลืมบอกไปว่ามี rank Grand 44ด้วยนะคนหนึ่งนะครับ ก็คือน้องนี่เนี่ยโคกมาตบบอทนะครับอันนี้เป็น Grand 44นะทุกคน คนท้ายๆอุ้ยตายไปแล้วครับตายไปเยอะอยู่นะรอบนี้ หลังจากปิดเกิดใหม่ของโซโล่หมดก็เหลือ44คนนะครับแล้วโอริโอครับเสียชีวิตทางด้านของจอนครับด้านล่างครับมีคนตั้ง ice wall ใส่กันอยู่ทางด้านของน้องนั้นแซฟไปเก็บมาได้อีก1 kill แล้วเจอละ และ scope ยังไม่ยิงครับ ไม่เสี่ยงที่จะเปิดเน้นเอาชัวร์มากกว่านะทางด้านของจอนนะ คนเหลือ30นะวงแรกกำลังจะบีบนะครับถือว่าเหลือเยอะอยู่ พอได้เลย น้องปลาฉลามเกมเมื่อกี้ที่แบบ top form จัดๆของเรา เวลาทีบูโดนทางด้านของผมครับมีอะไรเปล่าโดนเก็บไปละ แล้วปลาฉลามเปิดอยู่ครับตรงนี้ โป๊ะโป๊ะโอ้ยแต่กลางโคโน่มาได้ทำให้ยิงต่อไม่ได้ครับ แล้วเหมือนจะดันไปเลยหรือเปล่าน้องปลาฉลามของเรา แล้วไม่กลัวด้วยไงปลาฉลามบอก จะวิ่งไปไหนจ๊ะเปิดอยู่แล้วมีปืนสลิงอุ้ยขึ้นบน เรียบร้อย ตอนนี้ตัวตึงของเราก็ยังไม่ตายสักคนเลยนะและซานครับตรงนี้เหมือนจะชักไม่ได้ AK แล้วปาดไปแต่ยังไม่โดนแม็กเซเว่นพันยาอยู่ครับ ชิบหายแล้วซานโดนเปิดยังไง ตัวตึงเรายังไม่ตายนะเอาแล้วตายไปแล้วคนนึงโคบี้ใช่ไหมโคบี้ตุย โคบี้ชิมอนตุยก่อน เหลือตัวตึง2คนนะทุกคนอุ้ยแล้วโดนเปิดมาครับแล้วตรงนี้โดนหัวไป1เม็ดแล้วบอยวอลมาก่อนทางด้านของซานเมอร์ซานเมอร์แล้วเหมือนจะดันเลยหรือเปล่าแล้วมีระเบิด1ลูกครับแล้วกำหน่วงหน่วงไปเอ้ยแล้วเขามาชาร์จแล้วปิดไอวอลบล็อกมาอย่างสวยและแม็กเซเว่นปาดไปแล้วยังไม่โดนม้วนตัวมาอีกรอบแต่ยังไม่โดนโอ้โหแล้ววิ่งไปละไวมากตรงนี้น่าจะเป็นทางด้านของน้องโซโลโซโลเหมือนจะโดนเก็บมาครับแล้วปาดไปตรงนี้แล้วเรียบร้อยเจอทางด้านของ MJTV โล8เก็บไปแล้วด้านหน้ามาอีกแล้วแม็กเซเว่นเปิดไปแล้วบอกเลยว่าเจ็บมากๆเจอโอเลออนสวนเฮ้ยแล้วด้านหน้าเจอซานเมอร์เก็บไปแล้วซานเมอร์ก็โดนเปิดมาตรงนี้ยังไงวิ่งอยู่วิ่งอยู่และ บล็อก ice wall มาโอเคเรียบร้อยครับแต่ต้องระวังนะครับ เผื่อเขาเข้ามาได้เผื่อเขาเข้ามาได้ตรงนี้โอ้แล้ว RPG เจาะเรียบร้อยเจอทางด้านของ ELM เก็บไปครับ1 kill และ2ตัวตึงของเราครับน้องโค้กกับทางด้านของ Not God ครับอย่างนี้ขี่รถเริ่มล่าแล้วครับด้านหน้าเหมือนจะมีตัวครับแล้วเหมือนจะเห็นแล้วครับแล้วเองก็8ปาดเลยหรือเปล่าแล้วโดนหัวไป2เม็ดแต่ยังไม่ down โอ้เหลือจะเชื่อและขึ้นรถอีกเลยไหมแล้วเหมือนจะชาร์จไปเลยครับตรงนี้แต่ต้องระวังนะเพราะว่าได้ยินเสียงกับดักระเบิดใครวางก็ไม่รู้เมื่อกี้อ้าวแล้วเฮ้ย M79 หรือเปล่าไม่ใช่วิลปาดไปโอเลออนสวนมาอยู่ม้วนตัวด้วยทัศยะทัศยะแล้วปาดมาตรงโอ้แล้วขาดอีกไม่กี่เม็ดนะฮะเอาเรื่องและโค้กมาตบบอร์ดครับยังไงน้องโค้กเหมือนจะเห็นแล้วว่าด้านหน้ามีตั๋วแต่จะ scope ดูคนก่อนว่ามีกี่ตั๋ว เพื่อความชัวร์ครับเปิดโดนไว้เลย ปีโน่ไม่เจอใครจอนเหมือนจะเจอทางด้านของน้องโค้กแล้วมีเอ้ยเฮ้ยโอ้ยแล้วเกือบยิงได้โอ้โหเรียบร้อยครับตายอยู่ดีครับผม และโค้กเก็บมาได้5 kill แล้วไงแต่โค้กเล่นดีนะถ้าเรามองกันจริงๆนะทุกคนนะโค้กเล่น safe ดีนะทุกคนนะแต่จริงๆก็เล่นดีทุกคนแล้วแหละ ตรงนี้เหมือนจะเป็นใครอ่ะฟีโน่หรือเปล่าไม่ใช่ฟีโน่น่าจะเป็นทางด้านของทีทีก็ไม่ใช่ แมวเป้าก็ไม่ถูกอ๋อเป็นน้องของเบอร์2นั่นเองครับผมเสือโคร่งของเรา และจะปะทะกับโคกตัวตึงปะทะตัวตึงอ้าวแล้วเหมือนจะเน็ตหลุดอ๋อไม่หลุด อ๋อ เหมือนจะเดินช้าครับระเบิดไปก่อนครับระเบิดแฟลชชีครับแล้วบอยวอลมาครับทำให้แบบว่าโดน damage ไม่เต็มสักเท่าไหร่ครับ และมีโมโคครับแล้วปาดไปโอ้แล้วโดนเน้นๆเลยนะเมื่อกี้นะ2 นัดนะ ถ้ากดโอเลออนไม่ทันก็คือเสร็จนะครับ ยังไง ขึ้นได้อยู่นะมันมีที่ขึ้นอยู่นะตรงนี้ผมจำได้กระโดดขึ้นไปก็คืออุ้ยแล้วมีระเบิดครับแล้วหน่วงไว้ก่อนเลยเอ้ยและยังไงอุ้ยเลือดไข50โอเลออนชิบหายน่าจะตายบอกครับผมไม่รอดครับเจอทางด้านของโคเก็บไป6 kill โหแล้วโคกมาเหนือจริงว่ะเกมนี้ไม่เสี่ยงละฟีโน่อยู่ด้านล่างอยู่อุ้ย สลิงเจ็บหนักอุ้ย skill ในเกมนี้เนี่ยฮิตกันเยอะนะทัศยานะกับโอเลออนนะอย่างว่าแหละทัศยามันเอาไว้แบบจุกโอเลออนได้นะครับหรือว่าจุกหนีโซเนียได้ น้องกูล่วงอ่อยไงละงานเนี้ยเป็น skill โนรีด้วยครับปิดได้ wall ตัวเองชัดๆเอาไงละงานนี้เอาแล้วออกไม่ได้ครับโอ้ยแล้วโดนระเบิดเน้นๆครับ โดนเน้นๆเลยทุกคน โอเคแล้วเหมือนจะออกได้แล้วแล้วเหมือนจะลงเลยหรือเปล่า อึ๊บโอ้โหรอดมาได้ครับตรงนี้น่าจะเป็นทางด้านของทีครับ และทีก็มีปืนสลิงเหมือนกัน ปึ๊บโดดมาเอิร์ธโอ้ด้านล่าง2ตัวเอาเรียบร้อยเจอแล้วอ้าว โดนลอยครับโดนลอยผมน่าจะรอเล่นในช่วงท้ายเพื่อเอา7 kill แล้วก็รอแบบเข้า clan ไปแบบชิวๆแล้วเหมือนจะเจอแล้วครับเปิด เหมือนจะเจอน้องแมวเป้าหรือเปล่า แมวเป้าตรงนี้ชัดจริงๆแล้วเปิดไปเลยครับโดนหัวอุ๊ยเม็ดเดียวชิบหายน้องหมอกด้วยบล็อกไอวอลลงมาก่อนอุ้ยยังทันครับมีโอเลออนอยู่ครับสามารถกดใช้ได้2ทีหรือเปล่า น่าจะทีเดียว โอ้เฮ้ยหลังอุ้ยเฮ้ยอย่า นะ ระเบิดโดนตัวเองหรือเปล่า อึ๊บอุ้ยเกือบตุยครับโดนหลังลอยอุ้ยแล้วโดน200แต่ยังไม่ตายเหมือนจะมีโซเนียหรือเปล่าวะจริงด้วยครับผมเรียบร้อยได้เข้า clan ไปแล้วโคกี้ของเรา เอาว่ะแล้วโคกี้ได้เข้า clan แล้วครับตรงนี้ครับ จะตั้งใจเล่นหรือไม่ตั้งใจเล่นก็ได้นะโอเลออนสวนกันไปสวนกันมาครับแล้วม้วนตัวมา1ทีครับแล้วปาดเข้าไป2เมตรเท่านั้นครับแล้วบอยวอลมาอย่างสวยแล้วก็โดดปาดไปเอาคือ เกมกำลังตึงไง เอาว่า มีคนเข้า clan เราได้แรกครับก็คือน้องโคกี้นั่นเองครับผม เอาไปเลย เป็นแกน44นะครับโอ้โหน่าจะเอาเรื่อง
เอาว่าโค้กมาตบบอล
เป็นไงเจ
และเข้าแคนว่ะ
ได้เข้าแคนว่ะอันนี้ได้เข้าสาขาหลักเลยนะโค้งมีบัตรเปลี่ยนชื่อหรือเปล่า
มีครับมีครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้พี่เจส่งให้นะเดี๋ยวพี่เชิญเข้าแคนหรือว่าเข้าแคนได้เลย โอเคนะครับสำหรับการ test clan ในคลิปนี้นะครับก็ถือว่ามีคนผ่านนะก็คือน้องโค้กนั่นเองนะครับค่อนข้างที่จะเล่นตึงจัดๆเลยนะครับเดี๋ยวถ้าใครอยาก test clan นะครับก็มาดู stream ช่องอูเมอร์นะ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผมพิมพ์ไปว่าอูเมอร์ก็เจอนะทุกวันเสาร์นะครับเราจะเปิด test clan นะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากการกดไลค์กดติดตามให้กับอูเมอร์ Channel ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย